จะมาขอความสนับสนุนให้กับคุณสิริโชค เลือกตั้งครั้งนี้ เขาให้บัตรเลือกตั้งแค่1ใบ แล้วตกลงเลือกอะไร จริงๆแล้วคือเลือกพร้อมๆกัน3อย่าง เลือกสสในเขตเลือกตั้งของพี่น้อง ที่สุดก็ได้เป็นสส อันที่สองคือเลือกพรรคไปในตัวด้วย รวมกับคะแนนทุกเขตทั่วประเทศนับดูว่าพรรคประชาธิปัตย์ได้คะแนนเท่าไหร่ คิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็จัดสรรจำนวนสสในสภา เพราะฉะนั้นถ้าเลือกมาก คะแนนประชาธิปัตย์มาก จำนวนสสที่เขาจะจัดให้ก็มีมากถ้าเกินจำนวนสสเขตก็ไปไล่เรียงดูให้บัญชีรายชื่อแต่ละคนได้เป็นสส ฉะนั้นเบอร์8เลือกคุณสิริโชคไปแล้วคะแนนเหลือก็จะมาเลือกผมเลือกคุณชวนหลีกภัยคุณบัญญัติบรรทัดฐานไล่เรียงลงมาอีกจำนวนมาก อันที่3เที่ยวนี้ให้พรรคการเมืองเสนอชื่อนายกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าพรรคการเมืองเข้าสภาไปจำนวนเท่าไหร่แล้วบอกกับประชาชนเอาไว้ว่าจะเสนอใครเป็นนายกหลังเลือกตั้งพอประชุมสภา พรรคก็จะต้องไปเสนอชื่อนายกแข่งขันกันในสภา เลือกเบอร์8เลือกทั้งผมเลือกทั้งสิริโชค เพราะฉะนั้น ถ้ารักผมก็ต้องเลือกสิริโชค ที่เลือก3อย่าง ผมบอกในที่สุดพี่น้องประชาชนก็คือเลือกอย่างเดียวว่าจะเลือกอนาคตแบบไหนให้กับประเทศไทยเลือกอนาคตแบบไหนให้กับพี่น้องประชาชนที่นั่งอยู่ตรงนี้เอง ผมว่าวันนี้มันชัดครับมี3ทางเลือก ทางเลือกที่1ก็คือเลือกที่จะอยู่กับสถานการณ์แบบปัจจุบัน ปัจจุบันก็คือรัฐบาลที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี วันนี้มีหลายพรรคตั้งขึ้นมามีผู้สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเป็นทางการ ก็คือพรรคพลังประชารัฐ แต่มีอีกหลายพรรคที่ตั้งขึ้นมา เป็นผู้สนับสนุนแบบไม่เป็นทางการคือเตรียมที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์แต่ไม่สามารถเสนอเป็นทางการได้เพราะกฎหมายอนุญาตให้พลเอกประยุทธ์ยินยอมได้เพียงพรรคเดียวและยินยอมพรรคพลังประชารัฐไปแล้ว ชีวิตพี่น้องเป็นยังไง เศรษฐกิจเป็นไงครับ ใครว่าเศรษฐกิจดียกมือ หนึ่ง ยกมือเสร็จถูกเพื่อนจับเอามือลง ใครว่าเศรษฐกิจไม่ดียกมือ ผมรู้ไหมว่าเศรษฐกิจดีหรือไม่ดี ผมบอกพี่น้องได้ว่า5 ปีที่ผ่านมา ที่เขาห้ามทำกิจกรรมทางการเมืองเนี่ยผมก็มาใต้บ่อย ดูง่ายๆครับ ปีแรกๆผมมาเนี่ยยังพอเห็นแบงค์500บ้าง ปีหลังๆเหลือแต่สีเขียวแล้ว ตกต่ำมาต่อเนื่อง วันที่ผมเดินออกจากทำเนียบยุบสภายางพาราอยู่เกิน100 บาท ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตกลงมาเรื่อยๆและวันนี้จากโลละ100กลายเป็น3 โล 4 โล เมื่อกี้นราธิวาสบอก5 โล100ยังแล้วรัฐบาลปัจจุบันเขามีแนวคิดในการแก้ปัญหาความยากจนแปลก แปลกยังไง ตอนแรกๆฟังดูดีมากเลยครับเมื่อปีที่แล้ว รองนายกสมคิดบอกว่าภายใน1 ปีคนจนจะหมดไป แต่ในที่สุด เมื่อไม่เข้าใจว่าเศรษฐกิจความเป็นอยู่ของพี่น้องพื้นฐานผูกอยู่กับการมีรายได้ของคนส่วนใหญ่คือเกษตรกร รัฐบาลนี้ก็เลยต้องบอกว่าหาวิธีมาช่วยคนจน มีคนไปขึ้นทะเบียนผ่านเกณฑ์เป็นคนจนในประเทศไทย 11 ล้านคน มาลงทะเบียนรอบที่2เพิ่มขึ้นเป็น 14 ล้านคน ผมไปประชันวิสัยทัศน์ อดีตรัฐมนตรี ปัจจุบันเป็นโฆษกพรรคพลังประชารัฐยังพูดอีกว่าวันข้างหน้าคิดว่าจะเพิ่มบัตรคนจนอีกแปลว่าจำนวนคนจนจะเพิ่มขึ้นอีก เราจะแก้เศรษฐกิจกันแบบนี้เหรอ เพราะฉะนั้นถ้าอยากอยู่กับปัจจุบัน เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ การเมืองเป็นไงครับ พี่น้องประชาชนก็เห็นอยู่ทุกวันนี้ว่ามีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ตัวแทนพรรคการเมืองต่างๆไปตอนหลังพรรคพลังประชารัฐไม่ค่อยไปแล้ว จัดเสร็จพิธีกรก็ถามคำถามคนดู เป็นนิสิตนักศึกษาคนรุ่นใหม่ตอบมาแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นคุณกับรัฐบาล วันนี้ประกาศปลดพิธีกร พยายามไปฝืนใจแล้วก็เป็นปัญหาแน่ เพราะผมถามว่าตกลง พี่อยากได้อะไร แกตอบว่า ฉันอยากได้ทีวีวันศุกร์คืนมา แต่ถ้าเราไม่อยากได้ มักพรรคการเมืองนักการเมืองที่อยู่ในกลไกของการเลือกตั้งตามปกติ แต่ ที่เขาพยายามจะมาบังคับบอกว่ามันมีฝ่ายเผด็จการกับฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย มันไม่ใช่ สุจริตด้วย เพราะ ถึงแม้แสดงตัวเหมือนเป็นฝ่ายประชาธิปไตย แต่นักการเมืองอีกจำนวนหนึ่ง ก็เข้าไปทำการเมืองแบบมีผลประโยชน์เกิดการทุจริตคอร์รัปชันจำได้ไหมครับโครงการจำนำข้าว กฎหมายนิรโทษกรรม โอ้วุ่นวายไปหมดเพราะเป็นการเอาอำนาจไปใช้ในทางที่ไม่สุจริตปัญหาประชาชนก็แก้ไม่ได้นโยบายบางเรื่องดูเหมือนจะดีหวือหวา แต่สุดท้าย ทำไม่สำเร็จเพราะมันเป็นนโยบายที่ไม่เป็นจริง ให้ไปเลือก คือทางเลือกที่ประชาชนเป็นใหญ่ประชาธิปไตยสุจริตคือพรรคประชาธิปัตย์ของพี่น้อง กำลังจะเปลี่ยนสภาพเศรษฐกิจการเมืองของพี่น้องอย่างไร เอาเรื่องเศรษฐกิจก่อนเราเน้นเรื่องการแก้จน แต่เป็นการแก้จนที่ต้องทำให้คนส่วนใหญ่มีรายได้มั่นคง เราพูดถึงผู้ใช้แรงงานว่าจะต้องมีการประกันรายได้ เราเคยทำสำเร็จมาแล้วในเรื่องของเกษตรกรที่ปลูกข้าวปลูกมันปลูกข้าวโพด เคยช่วยพี่น้องเกษตรกร ขายผลผลิตราคาไม่ดีรัฐบาลเติมเงินส่วนต่างให้ชีวิตความเป็นอยู่รายได้เกษตรกรตอนนั้นลืมตาอ้าปากได้หนี้สินเริ่มลดลงสมัยผมเป็นนายก อาจจะ 40,000 50,000 ล้านบาทต่อปีแต่อยู่ในวิสัยที่จะบริหารการเงินการคลังได้ซื้อแพงมาไม่รู้จะขายใครและสุดท้ายขายแล้วมีทุจริตมีติดคุกมียึดทรัพย์จนถึงทุกวันนี้ ทำได้ เที่ยวนี้จะขยายไปถึงภาคแรงงานด้วยใครค่าแรงไม่ถึง 10,000 บาทต่อเดือน ประชาธิปัตย์จะเติมให้ ยางพาราที่เราดูแล้ววันนี้ ยอมรับครับ วันที่ผมไปเป็นนายกเนี่ยราคายางพาราก็ใกล้เคียงแบบนี้แหละ แต่คราวที่แล้วยังง่ายกว่าคราวนี้เพราะคราวนี้มีสองรัฐบาลที่มาบริหารจัดการเอาของไปอยู่ในสต็อกบริหารหลายๆอย่างที่ทำให้การแก้ปัญหามันยากขึ้น การเอายางพารามาใช้ อันนี้ บอกได้เต็มปากเต็มคำประชาธิปัตย์และพี่น้องชาวสงขลาที่ได้เลือกคุณนิพนธ์บุญญามณีไปเป็นนายกอบจ.ทำให้เห็นแล้ว สร้างถนนยางพาราไปแล้ว20กว่าสาย กรมทางหลวงชนบทเอายางพาราไปสร้างถนน ยื่นหนังสือไปไม่รู้กี่ครั้งอดีตสสเราไปหลายรอบ ไม่ทำสักที ประชาธิปัตย์ทำ แน่นอน ให้กรมทางหลวงชนบททำเรื่องนี้เอายางพารามาทำอย่างอื่นด้วยเช่นไปปูสระน้ำในไร่นาตามนโยบายกองทุนน้ำชุมชนน้ำถึงทุกไร่นาของพรรคประชาธิปัตย์เอามาทำลานกีฬาเอามาทำอย่างอื่น ส่งเสริมพี่น้องแปรรูปทำหมอนยางพาราที่นักท่องเที่ยวจีนขนกลับไปไม่รู้จำนวนเท่าไหร่ วางแผนร่วมกับประชาชนว่าจะปลูกพืชอื่นเสริมเข้าไปอย่างไร แต่ต้องมีการเตรียมตลาดไว้รองรับ ไม่เตรียมตลาดไว้สุดท้ายไปขายที่ไหนก็ให้ไปขายดาวอังคาร ดูเรื่องเอกสารสิทธิ์ในที่ดินที่เป็นปัญหาเราจะดูว่าระบบแรงงานคนกรีดยางแรงงานคนไทยต่างด้าวจะจัดระบบกันยังไง แต่สุดท้ายถ้าทำแล้วยังไม่สำเร็จ เราจะประกันรายได้ยางพาราด้วยไม่ต่ำกว่า60 บาทต่อกิโล ถ้ายางพาราราคาขึ้น ปาล์มราคาขึ้น ฟื้นชีวิตชาวประมงกลับมาผมว่าเศรษฐกิจภาคใต้ฟื้น ว่าถ้าเลือกพรรคการเมืองอย่างประชาธิปัตย์แล้วเนี่ยโครงการนี้จะถูกยกเลิก ผมพูดชัดๆก่อนว่าประชาธิปัตย์ไม่ยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีเหมือนเดิม แต่ มีสี่แต่คือเราจะเปลี่ยนแปลงบางเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง ผมไปมาทั่วประเทศผมเจอคนยากจนที่ไม่ได้บัตรนี้ เพราะตอนที่เขาให้ไปขึ้นทะเบียนตอนไปกำหนดเกณฑ์ตอนไปคัดกรองทำยังไงไม่รู้คนเหล่านี้ไม่ได้ใครที่จนจริงต้องได้บัตรนี้ทุกคน แลกกัน ใครถือบัตรนี้แล้วไม่จนจริงผมจะเอาบัตรคืน แต่ที่สามบัตรนี้ ผมจะทำให้เป็นบัตรสวัสดิการจริงๆการเป็นสวัสดิการจริงๆแปลว่าคนถือบัตรนั้นเป็นคนมีสิทธิ์ มีสิทธิ์เพราะอันนี้ช่วยผู้ยากไร้ก็คือเป็นผู้ยากไร้ต้องได้รับการช่วยเหลือจากรัฐรัฐต้องบอกให้มันชัดเจนว่าจะช่วยเหลืออย่างไรมีความแน่นอน ไม่ใช่ตามใจตามอารมณ์คนให้ เดี๋ยวมีค่าน้ำ เดี๋ยวมีค่าไฟ ให้ค่าน้ำค่าไฟบอกให้10 เดือนแล้วเดือน11ไม่ใช้น้ำไม่ใช้ไฟเหรอ ตอนแรกว่าจะมีตรุษจีนตอนหลังได้เปล่าผมไม่รู้ เดี๋ยวมีบอกมีค่าไปโรงพยาบาล จะให้เงินยังต้องแช่งให้ป่วยอีก เป็นสวัสดิการเป็นสิทธิ์ต้องมีความแน่นอนไม่เอาแล้วยุ่งวุ่นวายอย่างนี้เอาสรุปง่ายๆใครถือบัตรนี้ประชาธิปัตย์ให้800 บาทต่อเดือนทุกคน ที่บอกมี4แต่สุดท้ายก็คือว่าบัตรนี้ออกมาแล้วนี่ กำหนดว่าจะต้องไปรูดบัตรที่ร้านธงฟ้าประชารัฐ เงินให้มาก็ไม่ได้เยอะ100 บาท200 บาท300 500เริ่มต้นเราต้องเสียค่าน้ำมันก่อนแล้ว เสียเสร็จวันไหนโชคดีเป็นพิเศษไปถึงร้านเครื่องเสีย เขาก็เอาคืนไปอีก ผมไม่เข้าใจเรื่องนี้ รัฐบาลอุตส่าห์ใช้เงิน เดือนหนึ่งไม่ใช่น้อยๆนะครับ14 ล้านคนคนละ300 500 บาท แต่เอาเงินของคนทั้งตำบลไปกองอยู่ที่ร้านค้า 2-3 ร้านที่มีเครื่องรูดบัตร ทำไมไม่เอาเงินเหล่านี้มาอยู่ตามรถเข็นที่ขายอาหารริมทางบ้าง ทำไมไม่ให้เงินเหล่านี้ไปอยู่ในร้านค้าที่เป็นเพื่อนๆเราเพื่อนบ้านขายของเล็กๆน้อยๆบ้าง การจะทำให้เงินมันหมุนเวียนมาจำกัดอย่างนี้ไม่ได้แล้วถ้าทำอย่างนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยก็คือร้านค้าเล็กๆน้อยๆเนี่ยยิ่งเศรษฐกิจแย่ เพราะเราไม่ไปซื้อของจากเขาอีกแล้วเพราะเราต้องไปซื้อที่ร้านที่เรารูดบัตรได้ ประชาธิปัตย์จะให้ เราจะโอนตรงเข้าบัญชีไม่ต้องไปรูดบัตรอยากซื้ออะไรอยากใช้จ่ายยังไงตามใจชอบ วันนี้นี่ พรรคการเมืองต่างๆนี่ หลายพรรคไม่มีความชัดเจน ยางพาราบางพรรคก็พูดแต่ว่าจะทำราคาเท่านี้แต่ไม่เคยอธิบายว่าจะทำยังไง แม้แต่เรื่องข้าว ก็แปลกดีประชาธิปัตย์บอกประกันรายได้เพื่อไทยเคยจำนำคราวนี้บอกคงไม่จำนำแล้ว คุณสนธิรัตน์ ถาม3คนได้3คำตอบ ความแตกต่างข้อแรกว่าเราจะเดินหน้าแก้จนให้คนพ้นจากภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ก็เอานโยบายที่เป็นของประชาธิปัตย์มาตั้งแต่ต้นน่ะมาขยายใหม่ เด็กเล็ก ทำศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเพิ่มขึ้นปรับปรุงคุณภาพ เข้าโรงเรียนเคยกินอาหารกลางวันถึงป.6 ก็จะขยายให้เป็นม.3 แถมอาหารเช้าไปด้วย ได้ผลดีมาก เรียนฟรีเมื่อก่อนถึงม.ปลายตอนนี้ให้ถึงปวส. ผู้สูงอายุ มีไหมเนี่ยผู้สูงอายุมีแต่หนุ่มๆสาวๆเนี่ย ตั้งแต่สมัยนายชวน200 บาท เพิ่มมาเรื่อยๆ300 500นี่ก็ประชาธิปัตย์ทำกับพลเอกสุรยุทธ์ทำผมมาตัดสินใจว่าถึงเวลาให้ทุกคนไม่ต้องมีโควต้า แต่มาถึงวันนี้มันผ่านมาแล้ว25 ปี เริ่มต้นที่200เดี๋ยวนี้มันน่าจะอยู่ที่1,000 บาท แต่1,000 บาทนี่เขาให้อยู่แล้วนะ แต่ต้องอายุเท่าไหร่60ได้แค่600จะเอา1,000อ่ะ อายุ90ไหวไหม หน้าทุกคนผู้สูงอายุครับ มีไหมอสม.อย่าเพิ่งยิ้มยังไม่ได้บอกเลย ผมเป็นคนเริ่มต้นให้ไว้600 บาท แล้วก็หลังจากนั้นมานี่ก็มีพี่น้องอสม.มาทวงอยู่เรื่อยเมื่อไหร่จะเพิ่มเมื่อไหร่จะเพิ่ม ผมเนี่ยตอนหาเสียงเป็นหัวหน้าพรรคผมบอกนี่เป็นงานหนึ่งที่ผมอยากจะทำต่อและผมอยากจะเพิ่มเป็น1,000 บาท ผมว่ามีคนแอบได้ยินไปบอกรัฐบาลรัฐบาลก็เลยบอกปีนี้เป็นต้นมาให้ 1,000 บาท ได้ยัง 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 แล้วมาเถียงกับผมทำไมไปเถียงกับประยุทธ์ดิ นะ ไม่ต้องทวงเลือกประชาธิปัตย์ได้ไปเลย1,000 บาท แถมอีก200เป็นกองทุนบำเหน็จให้ ละ200 200 200เป็นบำเหน็จให้ นี่นโยบายพวกนี้ทำหมดนะครับ มีของใหม่มา คือเรื่องเด็กเล็กเด็กแรกเกิด เพราะ ปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่ นักวิจัยองค์กรระหว่างประเทศเขาบอกมาแล้วว่าเราต้องช่วยเด็กเล็กมากขึ้นให้ดูแลให้ได้อาหารได้นมได้โภชนาการที่ดีร่างกายจะได้แข็งแรงสมองจะได้พัฒนา เราก็เลยทำนโยบายเกิดปั๊บรับสิทธิ์100,000 เกิด ให้เลย 5,000 บาททุกเดือนให้ค่าเลี้ยงดูเด็กเล็กอีกเดือนละ 1,000 บาทจนครบ8 ขวบ บวกเข้าไปครับ 5,000 บวก 1,000 บวก 1,000 ไปอีก95 ครั้งใครเก่งเลขตอบได้ว่าได้ทั้งหมด 100,000 บาทพอดี ที่ผมบอกว่าจะเปลี่ยนเศรษฐกิจจากสภาพปัจจุบันและไม่ย้อนกลับไปเป็นนโยบายที่ทำไม่ได้หรือเป็นนโยบายที่ทำแล้วเจ๊ง เพราะนโยบายเหล่านี้เราไม่ได้นึกสนุกมาคิดกันวันนี้หรือเมื่อวานนี้นโยบายนี้คือนโยบายที่เราได้จากการ5 ปีที่ทำงานกันอย่างต่อเนื่อง หลายพรรคการเมืองมาแล้ว ผมเลยต้องเตือนทุกเวทีว่าระวังสินค้าลอกเลียน ก็มีด้วย แล้วก็อยากให้เลือกก็เติมตัวเลขเข้าไป ผมเห็นบางพรรคอสม.ไปถึงหมื่นแล้วนะ ทำไมผมจะไม่อยากให้เยอะๆยิ่งเยอะพี่น้องก็ยิ่งชอบที่ไม่ให้เยอะๆเพราะมันไม่ใช่เงินผมมันไม่ใช่เงินพรรคมันเงินภาษีของพี่น้องประชาชน แล้วถ้าบริหารจัดการไม่ดีประเทศเจ๊งได้ และมีคนทำประเทศเกือบล้มละลายมาแล้วหลายยุคหลายสมัยและทุกยุคทุกสมัยประชาธิปัตย์นี่แหละต้องเข้าไปกอบกู้ เสียหายการเงินการคลังเชื่อใจเราได้ว่าจะนำปัญหาต่างๆนั้นมาแก้ไขและพาเศรษฐกิจให้พ้นจากภาวะแบบนี้และเป็นนโยบายที่ปฏิบัติได้จริง ต่างจากสองทางเลือกแรกยังไง ส่วนเรื่องการเมือง เมื่อเรายืนยันว่าประชาชนเป็นใหญ่ประชาธิปไตยสุจริต แปลว่าเราต้องการที่จะเข้าไปเป็นรัฐบาลด้วยการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน ยิ่งคะแนนมากเท่าไหร่ ประชาธิปัตย์ก็จะยิ่งมีโอกาสเป็นรัฐบาลมากเท่านั้น ก็จะมีโอกาสสนับสนุนผมไปเป็นนายกก็จะสามารถผลักดันนโยบายทั้งหมดเนี่ยได้ และเราต้องการที่จะให้พี่น้องช่วยกันทำอย่างนี้จริงๆจังๆ30 40เยอะแยะไปหมดเกือบทุกเขต เผลอๆมีญาติพวกเราลงสมัครอยู่ ญาติแต่ขอเลือกประชาธิปัตย์ จะมาสะสมแต้มจะเอาผู้แทนบัญชีรายชื่อโอ้ยทุ่มทุกอย่างเลย ถ้ามาอ้างว่า จะมาทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็ขอบคุณแต่ต้องยืนยันที่จะเลือกประชาธิปัตย์ ผมคำนวณแล้วระบบนี้ ประชาธิปัตย์ต้องได้ประมาณสัก 70,000 คะแนนจึงมีสิทธิ์ได้สส1คน อย่าไปคิดแค่ว่าชนะหรือแพ้ทุกคะแนนกำลังจะมีความหมายที่เราจะได้สิ่งที่ผมมาพูดในวันนี้ว่าจะพาเศรษฐกิจหลุดพ้นจากตรงนี้การเมืองที่ซื่อสัตย์สุจริต ที่จะพาบ้านเมืองให้พ้นจากวัฏจักรเดิมๆสนิทมิตรสหายอยู่ที่ไหนในประเทศไทย ให้ไปเลือกประชาธิปัตย์